안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ aespa กันอีกครั้งนะครับในตอนนี้นะครับได้มีการปล่อย teaser นะครับที่เป็นทั้งคลิปแล้วก็รูปภาพเนี่ยเซตแรกนะครับของ giselle สมาชิกคนสุดท้ายเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งของ giselle นั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีความปังความจึ้งเนี่ยไม่ต่างจากสมาชิกคนอื่นในวงเลยและที่สำคัญนะครับอาวุธของ giselle นั้นเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่เก๋มากๆเลยโดยอาวุธประจำตัวของ giselle นะครับมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยกับเซเรโบซึ่ง giselle นะครับน่าจะใช้เครื่องมือนี้เนี่ยเพื่อใช้เชื่อมต่อกับสมองหรือว่าเซลล์ประสาทที่สมองของ giselle และก็ยังเชื่อมโยงไปยังภาษาต่างๆนะครับเพราะว่า giselle นะครับความสามารถประจำตัวของเธอก็คือความรอบรู้ด้านของภาษานั่นเองดังนั้นเนี่ยเครื่องมือนี้น่าจะใช้ในการช่วยเหลือนะครับหรือว่าดึงศักยภาพความคิดการอ่านแล้วก็การใช้ภาษาของ giselle ที่อยู่ในสมองเนี่ยออกมาให้ใช้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถเชื่อมโยงไปดังสื่อต่างๆนะครับ giselle เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถใช้พลังนี้เชื่อมต่อกันกับ ningning ได้นั่นเองเพราะว่า ningning นะครับก็มีความรู้ความสามารถทางด้าน ไอ ที หรือว่า อี ดี Hacker นะครับถ้าหากว่าทั้งสองคนเนี่ยประสานพลังกันเนี่ยน่าจะสามารถใช้พลังให้มากขึ้นกว่าเดิมได้เหมาะกับการวางแผนในการต่อสู้แล้วก็ใช้ในการสร้างอาวุธหรือว่าใช้ในการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆนั่นเองซึ่งในคลิปวิดีโอของ giselle นั้นนะครับก็มีปล่อยออกมาด้วยกันทั้งหมดสองคลิปนะครับคลิปแรกเนี่ยก็เป็นคลิปเปิดตัวอาวุธของ giselle ซึ่งก็ต้องบอกว่าสวยแล้วก็อลังการมากๆเลยและในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่เหมือนกับเพื่อนๆในวงนั่นก็คือ giselle จะมีการโพสท่านิ่งๆนะครับแล้วก็กล้องเนี่ยจะหมุนรอบตัว giselle ไปเหมือนกับรูปภาพ สาม ดี แต่ว่าจะมีความพิเศษออกมานั่นก็คืออาวุธของ giselle ที่สวมอยู่ในหัวหรือว่าเซเลโบรที่อยู่บนหัวของ giselle นั้นนะครับกำลังใช้ในการเชื่อมต่อภาษาอย่างมากมายหลายภาษาเลยซึ่งภาษาแต่ละภาษาเนี่ยก็ดูเหมือนจะผุดขึ้นมาจากพื้นของเมืองกวางยาหรือว่าโลกของ Black Mamba นะครับ giselle เนี่ยอาจกำลังจะวิเคราะห์ภาษาของ Black Mamba อยู่เพื่อจะนำมาใช้ในการวิเคราะห์กลยุทธ์ในการต่อสู้นะครับแล้วก็นำไปเชื่อมโยงกับอาวุธของ ningning และหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะเชื่อมโยงด้วยกันทั้งหมดสี่คนเพื่อใช้ในการต่อสู้กับ Black Mamba ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยสูงที่สุดนั่นเองนอกจากคลิปวิดีโอสองคลิปนะครับก็ยังมีการปล่อยตัว teaser image มาเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับ giselle แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าชุดนั้นปังมากๆถือว่าชุดนี้นะครับแฟนๆเนี่ยดีใจมากๆเลยที่ giselle นั้นได้สวมใส่ชุดที่สวยแล้วก็เข้ากับหุ่นของ giselle มากๆนะครับเป็นเสื้อผ้าที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนะครับแต่ว่ามีความแฟชั่นแล้วก็มีความเก๋มีความเป็นสไตล์ของ giselle มากๆดูเหมือนสาวฮอตฮอตคนหนึ่งนะครับที่ไปยืนโพสท่าเก๋ๆอยู่ที่กวางยาหรือว่าโลกของ Black Mamba ซึ่งสถานที่ที่ giselle นั้นเนี่ยโพสท่าสวยๆจึ้งๆปังๆอยู่นะครับก็เป็นพื้นภูเขาสีดำแล้วก็มีท้องฟ้าเนี่ยที่มีสองสีนะครับในสีแรกเนี่ยก็จะเป็นท้องฟ้าที่มีสีดำทะมึนและอีกเซตเนี่ยจะเป็นท้องฟ้าน่าจะเป็นท้องฟ้าในช่วงตอนเย็นที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับก็จะมีความแบบแดนสนธยาหน่อยๆซึ่งก็ดูลึกลับน่าค้นหา มากๆเลย แต่ในรูปสุดท้ายนี้นะครับ giselle เนี่ยเหมือนจะมีความแตกต่างไปจากเพื่อนๆคนอื่น ก็คือเธอนั้นจะนอนอยู่บนภูเขาสีดำนะครับ การนอนของ giselle นั้นเนี่ยก็คล้ายๆกับท่าขดของงูมากๆเลย ซึ่งเราเนี่ยก็คิดไปเองนะครับว่าท่านี้กำลังบอกใบ้อะไรกันมาหรือเปล่า ว่าจริงๆแล้วนั้นเนี่ย Black Mamba อาจจะไม่ใช่ karina หรือ winter อย่างที่หลายๆคนคิด แต่ว่าอาจจะเป็น giselle นะครับ เพราะว่าท่านอนของเธอนั้นเนี่ยคล้ายๆกับงูที่กำลังขดอยู่แล้วก็ชูหัวขึ้นมา และพื้นข้างล่างนั้นนะครับก็มีสีทองที่คล้ายกับน้ำแต่ว่าก็เหมือนกับภาพสะท้อนที่เป็นท้องฟ้าในอีกเวอร์ชันหนึ่งนั่นเอง ยังไงเนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเนี่ยบอกใบ้เพิ่มเติมกันมาหรือเปล่าใน concept photo แล้วก็คอนเซปต์คลิปวิดีโอต่อไป แต่ว่าในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชมความสวยความ visual ของ giselle กันมากๆเลย รวมไปถึงลุคนี้ของ giselle นะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบกันมากๆพร้อมกับออกมาคอมเมนต์ชื่นชมนะครับว่าในตอนนี้นั้นเนี่ย giselle ได้รับแสงแล้วเธอนั้นสวยแล้วก็ปังมากๆ แถมอาวุธของเธอนั้นเนี่ยก็ยังดูดีแล้วก็ดูเก๋มากๆอีกด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆนะครับที่มาแซว giselle กันเล่นๆพร้อมกับแซว ningning ไปด้วยว่าอาวุธของทั้งคู่นั้นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับโอเปอเรเตอร์มากๆ และก็มีการทำมีมมาล้อเลียนกันแล้วนะครับกับมีม call center นะครับหรือว่าโอเปอเรเตอร์ ningning นั่นเองในตอนนี้นะครับ giselle เนี่ยก็ถูกยกให้เป็นพนักงานคนต่อไปในบริษัทโอเปอเรเตอร์หรือว่าบริษัท call center แล้วนะครับ สวัสดีค่ะ คุณสุรินทร์ผ่องนกเอี้ยง ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับที่แฟนๆเนี่ยเอ็นดู giselle กันมากๆเลย และในตอนนี้เนี่ยก็ให้ความสนใจไปที่ teaser image แล้วก็ teaser คลิปวิดีโอของ giselle กันอย่างมากมายเลย นอกจากนั้นเนี่ยแฟนๆนะครับก็ยังรอคอยคลิปวิดีโอแล้วก็รูปภาพเซตต่อไปแล้วว่าจะมีอะไรเนี่ยออกมาเซอร์ไพรส์กันอีก และนี่เนี่ยก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นกวางยานะครับและแฟนๆเนี่ยก็ยังคาดหวังแล้วก็รอคอยในเวอร์ชัน Real World นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างก็ต้องมารอดูแล้วก็มารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของ giselle มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้รวมไปถึงลุคนี้ของ giselle นะครับทุกคนเนี่ยชื่นชอบกันไหมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย หากใครเนี่ยที่สามารถวิเคราะห์หรือว่ามีอะไรเนี่ยที่คิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวคอนเซปต์ต่างๆ หรือว่าเรื่องราวของ aespa เนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับมาช่วยกันคิดวิเคราะห์มาช่วยกันไขปริศนาเรื่องราวต่างๆ ของการคัมแบ็กครั้งนี้ของ aespa กันสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง